สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใสก็ จะมาพูดถึงไอ้หมูอ้วนไอ้หมูอ้วนกระรอกของผมที่เลี้ยงมานะครับ ตอนนี้ครบ3 เดือนแล้ว3 เดือนแล้ว ตอนที่อยู่ประมาณ2 เดือนที่ผมอัดคลิปนะครับ เขาก็จะมีปัญหาเรื่องขนของเขาขนไม่ขึ้น เพราะว่าผมได้พูดไว้ว่า ผมใช้ทิชชู่เปียกเช็ดให้เขากลัวเขาสกปรกเช็ด และทีนี้ทิชชู่เปียกมันก็จะมีไอ แอลกอฮอล์อยู่ในตัวของมัน แล้วก็มาทำให้ขนเขาไม่ขึ้นแล้วเป็นเชื้อรานะครับ กัดขนเขา แต่ตอนนี้ ผมได้ไปปรึกษาหมอแล้วผมก็ หมอเขาบอกว่าลองเอายาม่วงไปทาขวดละ10 บาทครับยาม่วงขวดละ10 บาท ตอนนี้ขนเขาก็จะขึ้นแล้วตามหางตามท้องเนี่ยขึ้นแล้วแต่นี่เขาขี้เล่นมากเลยตอนนี้กำลังน่ารักเนี่ยครับ กำลังน่ารัก ขนเขาก็จะขึ้นแล้ว ยาม่วงขวดละ10 บาท ผมทาประมาณ4-5 ครั้งทาให้เขา แล้วเขาก็ขนเขาก็เริ่มจะขึ้นเต็มแล้วเนี่ย ตรงนี้ขึ้น มา ก็ตอนนี้กำลังซนครับไม่อยู่กับที่แล้วเนี่ยถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาไม่เหมือนตอนเขาเด็กๆอยู่ ตอนนี้ น่าจะ3 เดือนแล้ว เขาก็จะไปทั่วแล้วนะครับเขาก็จะวิ่งตามตัวแต่เขาก็ไม่ไปไหนหรอกก็อยู่กับผมนี่แหละเพราะว่าผม เขาก็คงรักคนเลี้ยง คนเลี้ยงก็รักเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่เลี้ยงกระรอกแล้วมีปัญหาที่ขนไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองใช้ยาม่วงไปก่อน ใช้ยาม่วงทาถ้าไม่หายค่อยไปรักษาจากหมอเขา เพราะว่าถ้าการรักษาจากหมอก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าเราซื้อยาม่วงมาทาเองก็ประมาณขวดละ10 บาท ทา4-5 ครั้ง แล้วก็ปล่อยเขาไว้ขนเขาก็จะขึ้นปกติ ก็ลองดูครับ ตอนนี้กำลังน่ารักก็มาลูกมา ขึ้นมาหวัดดีครับหวัดดีสวัสดี FC ครับสวัสดีครับ